สวัสดีครับ พบกับผมนะครับมิสเตอร์เฮานะครับ on air นะครับภาคสนามนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตไลฟ์สดผ่านทาง Zoom นะฮะและเดี๋ยวค่อยขออนุญาตนำลงทางอ่า YouTube นะครับ แล้วก็ที่ Facebook อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลิงก์ไปที่เว็บไซต์ของผมอีก สอง เว็บนะครับ ก็มีอ่าเว็บไซต์ บี ซี ซี channel dot net นะครับ แล้วก็ บี ซี communication dot net นะครับ วันนี้ก็ขอมาเล่าถึงบรรยากาศเมื่อวานนี้นะครับ ที่กราบเรียนเชิญคุณนานานะครับ ร่วมเดินทางมากราบขอพรองค์อากงนะฮะท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับ หรือว่าอ่าเหียบเทียงเสียงตีนะครับกวงเสียตีกุงนะครับ ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ บริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับ หรือว่าหอนังบูเสียโกเบียนะครับ หรือว่าบูเสียเบียนะครับ ก็พอดีหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านั้นผมได้จัดสร้างอ่าผ้ายันต์ปออิ๋วเพ่งอังนะครับ หรือว่าอ่าปออิ๋วเพ่งอังฮูนะครับผ้ายันคุ้มครองปลอดภัยนะครับ เป็นแบบย้อนยุคจากล้อมาจากยุคต้นนะครับ หรือว่ายุคดั้งเดิมนะครับ ที่ผมได้ได้รับมอบผ้ายันนะครับ ต้นแบบมาจากน้าสาวคนที่สี่นะครับมาซีอีนะครับ ผมก็เลยอ่าเดินทางไปขอให้อากูสี่นะครับนายแจ็คเซียแซ่เฮงนะครับ ที่ท่านเป็นพี่บุญธรรมคุณพ่อคุณแม่และคุณน้านานะครับ แล้วก็ท่านช่วยเขียนต้นแบบผ้ายันปออิ๋วเพ่งอังให้นะครับ ถ้าเป็นของเดิมนี่ฮะจะเป็นหอนังโกเบียนะครับอากูสีก็เลยเพิ่มเป็นหอนังบูเซียโกเบียให้นะครับ เหมือนกับอ่าศาลเจ้าของท่านเทพเจ้าฝ่ายบูนะครับ ที่อยู่ทางฝั่งแม่น้ำตะวันทางใต้นะครับ หอนังบูเซียโกเบียนะครับศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ บริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับ เสร็จแล้วพอดีผมก็ยังไม่มีโอกาสได้จัดสร้างนะครับ เพราะว่าในชีวิตนี้ผมก็อยากจะจัดสร้างผ้ายันสาม สามแบบนะครับ ในตลอดชีวิตที่ผ่านมาผมได้จัดสร้างผ้ายันไปแล้วสี่ สี่แบบนะครับ หนึ่งก็คือเป็นผ้ายันองค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอู และท่านเทพเจ้าไฉสิงเอียย้อนยุคนะครับ หรือว่าไฉสิงเอียฮูนะครับ ของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูคลองสานก็จัดสร้างรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นแบบย้อนยุคสีเหลืองนะครับ รุ่นสองก็เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็มีข่าวดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าพอดีในสัดส่วนของผ้ายันสีส้มที่เป็นรุ่นสองของผมเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะครับ เมื่อวานก็ได้คุยกับคุณน้าชายคนเล็กกับคุณน้าชายคนโตก็เหลือ เหลือไม่กี่แผ่นแล้วนะครับ แล้วก็พอดีคุณน้าก็บอกว่าท่านมีสัดส่วนของท่านอยู่นะฮะที่เป็นสีเหลืองอ่ายุคต้นนะครับ ผมก็บอกว่าอ่าเป็นเป็นเป็น <laughs> อ่าเป็นย้อนยุคยุคครั้งครั้งครั้งหนึ่งนะฮะที่เป็นสีเหลืองเลยนะฮะท่านก็บอกว่าเป็นยังไงเออเอาเอามาแจกไหมผมบอกแล้วแต่คุณน้านาเลยนะครับ ก็เป็นสัดส่วนของคุณน้านาด้วยใช่ไหมครับ ก็ในช่วงของนี้นะฮะถ้ามีท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์นะฮะประสานมานะครับแล้วถ้าเกิดสีส้มหมดแล้วก็ขออนุญาตนำสีเหลืองที่หายากกว่านะฮะเพราะว่าได้จัดสร้างครั้งแรกออกมาเป็นย้อนยุคครั้งแรกสีเหลืองใช่ไหมครับ ครั้งสองสีส้มนะครับ ก็ใกล้หมดแล้วสีเหลืองก็เหลือไม่เยอะนะครับ ก็เลยเป็นสัดส่วนของคุณน้าทั้งสองท่านนะครับ ก็บอกว่าก็แล้วแต่คุณน้านะครับ เห็นสมควรนะครับ ว่าจะแจกท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์ในส่วนที่มาขอหลังจากที่สีส้มหมดนะครับ แล้วก็ อ่าอีกผืนหนึ่งก็เป็นโคโตฮูนะครับผ้ายันลุยไฟนะครับที่เราครอบครัวเราได้รับประสบการณ์มามากมายในจากการวิ่งลุยไฟที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานที่สมัยก่อนเราจะผูกเอวแล้ววิ่งลุยไฟตามมาจับเก่งแปะที่ท่านมีองค์ประทับขององค์อากงนะฮะเสร็จแล้วเราก็เลยจัดเป็นย้อนยุคนะฮะแต่ว่าก่อนจะจัดสร้างเป็นแบบย้อนยุคได้เราก็ต้องไปเขียนต้นแบบก่อนก็คือ อากูสีช่วยเขียนให้นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับเพียงแต่ว่ามีท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์หลายๆท่านท่านแปลกใจท่านบอกว่าทำไมทำผืนเล็กใช่ไหมฮะเพราะว่า ผ้ายันโคโตฮูจริงๆมันต้องยาวเพราะว่าอย่างผืนที่ของของขนาดศาลเจ้าพ่อกวนอูนะฮะยังมีสองแบบเลยนะครับผมมีทั้งสองแบบนะครับของคุณพ่อเป็นแบบแบบยาวเลยนะครับผมกว้างประมาณเจ็ดสิบเซนยาวประมาณสองเมตรยี่สิบนะครับและอีกผืนหนึ่งกว้างประมาณสิบเก้าเซนยาวประมาณเมตรสี่สิบแปดหรือสี่สิบเก้าเนี่ยไม่เกินเมตรห้าสิบใช่ไหมครับแต่ว่าพอดีโดยศักยภาพของทางเพื่อนสนิทผมนะฮะเฮียปอนท่านก็บอกว่าท่านทำได้ยาวยาวแบบเป็นเมตรนี่ทางทางโรงงานที่ท่านประสานอยู่นี่ทำไม่ได้นะครับก็เลยผมก็เลยไปวัดโดยใช้ไม้บรรทัดนะฮะดูในตารางเมตรที่เป็นแบบอ่าตัวให้ตกตัวสีแดงผมก็อ่านภาษาจีนไม่ออกนะครับแต่ว่ามีความหมายที่ดีนะฮะถ้าแบบไม้บรรทัดจีนใช่ไหมฮะตลับเมตรนะฮะที่เป็นภาษาจีนแล้วจะตกสีแดงๆผมก็เอาตามนั้นนะฮะตามตามวัตถุประสงค์นะฮะแต่ความกว้างนี้ก็ประมาณ ผมเอาแบบว่าจะได้มาเลี่ยมอ่าอาราธนาขึ้นคอได้หรือพกติดตัวได้และไม่ผืนใหญ่เกินไปใช่ไหมครับผมก็เลยทำเป็นผืนเล็กลงมาใช่ไหมครับก็มีท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์บอกว่าทำไมไม่ทำเป็นผืนใหญ่เหมือนกับโคโตฮูตามชื่อพยัญผูกเอวลุยไฟใช่ไหมครับผมก็บอกว่า ผมขออนุญาตทำเป็นแบบอ่าแบบเล็กนะฮะแต่ว่าเป็นโคโตฮูพยัญลุยไฟนะครับศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันหมดนะครับผืนใหญ่ผืนเล็กนะครับเราพกติดตัวได้หมดเลยนะครับอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหมครับเสร็จแล้วก่อนที่จะมาทำเป็นอ่าปออิ๋วเผ่งอังฮูนะครับหรือว่าฮูคุ้มครองปลอดภัยผมก็เคยทำจัดสร้างนะฮะร่วมกับคุณพ่อก็คือเป็นผ้ายันต์อาเหล่าแปะลงสีสิบกาที่ผมแบบผมผมใช้รูปนะฮะเราแปะลงสีแล้วก็อ่าผ้ายันต์พระประธานพรแล้วผมก็ดีไซน์ออกมาแล้วก็ให้เพื่อนสนิทช่วยจัดสร้างให้ตอนนั้นผมจัดสร้างประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบห้าผืนนะนะฮะแล้วผมก็ถวายไปที่ทางศาลให้กับผู้ใหญ่ที่ผมเคารพรักช่วยแจกให้นะครับสี่ร้อยผืนใช่ไหมครับแล้วผมก็เก็บไว้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าผืนนะครับก็ทยอยแจกแต่ว่าผ้ายันของอาเหล่าแปะลงสีที่ผมในสัดส่วนของผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าผืนนี่ผมก็แจกหมดแล้วนะฮะและในส่วนสี่ร้อยผืนที่ผมมอบให้กับทางศาลอาเหล่าแปะที่ทางอ่า ทางศาลนะครับก็ให้ให้ทางท่านผู้ใหญ่ที่ผมเคารพรักที่ศาลช่วยแจกให้ใช่ไหมครับผมก็ไปมอบให้แล้วก็เคยเคยมีไลน์คุยกับทางท่านผู้ใหญ่ นะฮะที่ผมไปมอบให้ว่าผ้ายันที่ผมฝากให้ช่วยแจกเป็นยังไงบ้างนะฮะท่านก็ตอบกลับมานะฮะผมยังมีไลน์เก็บไว้อยู่เลยใช่ไหมครับว่าเออดีนะฮะกระแสตอบรับดีอะไรเงี้ยฮะผมก็กราบอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับเพราะว่าเราก็อยากจะทำแล้วคุณพ่อพอดี เคยบอกว่าอยากจะจัดสร้าง ผมก็เลยถือโอกาสจัดสร้างให้คุณพ่อ ในช่วงตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็เลยใช้เป็นผ้ายันต์สิบกาของอาเหล่าแปะลงสีสวยงามมากๆเลยนะครับ พอดี อ่า สมัยก่อนเราก็ อ่า ไปมอบให้ที่ศาลให้กับท่านผู้ใหญ่ที่ผมเคารพรักช่วยแจกให้ สี่ร้อย ผืนใช่ไหมครับ ของผมก็เก็บไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ผืน คุณน้านะ คุณน้าชายคนโต คุณน้าคนเล็ก คุณญาติญาติก็ช่วยแจกให้ใช่ไหมครับ ยังมีท่านเพื่อนๆคุณน้าคนโตที่อยู่ที่ต่างจังหวัดก็มาขอกันใช่ไหมครับ ไปบูชาอะไรต่างๆ ผมก็เคยไปให้ผู้ใหญ่ที่ผมเคารพรักหลายๆท่านไว้บูชา อ่า นะฮะ ก็ใส่กรอบให้แบบมี อ่า มี มีฐานตั้งให้อะไรทำไปบูชาอะไรนะฮะ หรือว่าบางท่านก็ไปใส่กรอบกันเองก็มีนะครับ ก็พอท่านเห็นท่านชอบท่านเราก็เลยดีใจที่ได้มอบให้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็มาถึงโอกาสนี้นะครับ ก็เลยจัดสร้างเป็นผ้ายันต์ปออิ๋วเผ่งอังนะครับ หรือว่าปออิ๋วเผ่งอังฮูนะครับ คุ้มครองปลอดภัยฮูนะครับ ก็พอดี ผนวกกับที่คุณแม่ท่านเสียชีวิตด้วยนะครับ ผมก่อนหน้าที่คุณแม่เสียชีวิตไม่นาน ผมก็เคยคุยกับคุณแม่ ผมบอกว่าผมอยากจะเชิญ ผมอยากจะทำจริงๆนะฮะ ผ้ายันต์ปออิ๋วเผ่งอังฮูเป็นครั้ง ครั้งสุดท้ายเนี่ยนะฮะ แล้วก็คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปมอบให้ที่ศาลเหมือนกับที่เมื่อวานนี้ที่ผมเชิญคุณน้านาไปช่วยกันนะครับกราบขอพรองค์อากงแล้วก็ทยอยมอบให้ท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ผมอยากจะทำบรรยากาศแบบนี้ และให้คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ แล้วเสร็จแล้วผมก็จะมาเขียนภาพข่าวส่งให้กับคุณอา คุณน้านาคุณพี่ๆช่วยลงข่าวให้ทาง อ่า หนังสือพิมพ์ใช่ไหมครับ เว็บไซต์อะไรต่างๆใช่ไหมครับ แล้วก็ทยอยแจกใช่ไหมฮะ แต่ก็พอดีมาคุณแม่เสียเมื่อ อ่า สิ้นเดือน อ่า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ ผมก็เกิดความเสียใจใช่ไหมครับ แต่ว่าผมก็ยัง มีความตั้งใจอยากจะขออุทิศส่วนบุญกุศลทั้งหมดจากการสร้างผ้ายันต์นะฮะ รุ่นดังกล่าวเนี่ยนะฮะ ปออิ๋วเผ่งอังฮูเนี่ยนะครับ หรือว่า ฮูคุ้มครองปลอดภัยนะครับ หรือว่าปออิ๋วเผ่ง ก็คือจะใช้เป็นผ้ายันต์ปออิ๋วเผ่งอัง หรือว่าปออิ๋วเผ่งอังฮู หรือว่าฮูคุ้มครองปลอดภัยก็ได้นะครับ แล้วแต่เรียกนะครับนะฮะ ก็เลยขออนุญาตถวายบุญกุศลทั้งหมดที่ได้จัดสร้างเนี่ยนะฮะ ให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่นุสราอัสดรธีรยุทธ์นะครับ คุณแม่บังเกิดเกล้าของผมนะครับ แล้วก็ขอ ขอ แผ่ให้กับคุณพ่อธนาวุฒิอัสดรธีรยุทธ์ด้วยนะครับ คุณพ่อบังเกิดเกล้าของผมนะครับ และเครือญาติที่ได้ล่วงลับไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญ อ่า ท่านลูกหลาน ท่านลูกศิษย์ และท่านกัลยาณมิตร คุณน้านา อาเจก อาแปะ อากู เครือญาติ อากิมนะฮะ ญาติพี่น้องทุกๆท่าน พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ แล้วเมื่อวานเราก็มากราบขอพรองค์อากงใช่ไหมครับ ก็ให้น้าชายช่วยสอนกราบขอพร แล้วก็จุดธูปขออาราธนาต่อหน้าองค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูภายในศาลนะครับ ให้ท่านช่วยเสริมบารมีครั้งสุดท้ายของผ้ายันต์ทั้งหมด สองร้อยสามสิบเก้า ผืนบวกกับหนึ่งผืนที่ใส่กรอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วพอเสร็จพิธีอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ทยอยแจกให้กับอ่าท่านกัลยาณมิตรเพื่อนๆ ท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์นะครับ ระหว่างทางที่เราถ่ายรูปอยู่ด้านหน้านะครับ ก็ดีใจมากๆเลยนะครับ มีคณะท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์นะฮะ ท่านท่านเดินทางมาพอดีมากราบขอพร องค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่หอนังบูเซียโกเบียนะครับอ่าเมื่อวานนี้พอดีนะครับ ท่านท่านพี่ๆท่านก็ลงมาท่านท่านก็มาบอกว่าเดี๋ยวช่วยถ่ายรูปให้ไหมเราก็ขอบพระคุณมากยกมือขอบคุณท่านนะครับ ท่านก็ช่วยถ่ายรูปให้นะฮะก็พอดีมีน้องชายผมปกติผมก็จะให้น้องชายที่ใส่เสื้อสีเขียวน้องโจช่วยถ่ายให้นะครับพอดีพอมีท่านอ่าท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์มา ผมก็เลยเชิญน้องโจเข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าเราเราจะเป็นแบบเซลฟี่เวลาเราส่งเป็นภาพข่าว มันก็อาจจะไม่เหมือนกับหน้าเรียงใช่ไหมครับ ก็โชคดีนะฮะมีท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์เดินมาพอดี ท่านก็ช่วยถ่ายให้ก็เลยเรียกน้องโจกลับมาถ่ายกัน แล้วก็ช่วยช่วยกันถ่ายกันนะฮะก็ได้ภาพมุมสวยเลยนะครับ ต้องขอบขอบคุณท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์ด้วยนะครับเสร็จแล้วคุณน้านานะครับ คุณน้าคนที่สี่คุณน้าคนที่สองอากูนะฮะก็เรียนถาม คณะท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์ที่เดินทางมานะฮะว่าอ่าสนใจรับมอบผ้ายันต์ไหมนะครับ ท่านก็ดีใจนะฮะเราก็อ่าทยอยให้นะฮะผมก็เลยบอกว่า ให้ทั้งน้านาก็เลยให้ทั้งผ้ายันต์ที่เป็นปออิ๋วเพ่งอังฮูนะฮะแล้วผมก็เมื่อวานก่อนจะเดินทางไปที่บ้านคุณน้าชายที่ตลาดสมเด็จนะฮะที่ที่ศาลเจ้าผมก็โทรเรียนให้คุณน้าชายคุณเล็กช่วยช่วยเอาผ้ายันต์อ่า ชัยเสงี่ยวฮูสีส้มลงมาด้วยนะครับ แล้วก็ผ้ายันลุยไฟโคโต้ฮูมาด้วยนะครับเมื่อมีท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์นะฮะที่เดินทางมากราบขอพรนะครับ แล้วพอเรามอบผ้ายันต์อ่าปออิ๋วเพ่งอังฮูให้แล้วเราจะได้มอบอ่าชัยสิงเอียฮูให้ด้วยโคโต้ฮูให้ด้วยนะครับ ก็ท่านก็ดีใจนะครับที่ได้รับมอบนะฮะบางท่านก็ขอให้สามีด้วยให้อะไรด้วย เราก็ยินดีที่จะมอบให้นะครับ โดยปราศจากการขอรับปัจจัยใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ แต่ทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ความความศรัทธาเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีบางท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์บางท่านที่เราถามแล้วท่านก็อาจจะบอกไม่ไม่รับอันนี้นะฮะเราก็ไม่ได้ไปฝืนใจท่านนะครับ แล้วแต่ อ่าท่านเห็นสมควร บางท่านเราถามท่านชอบ ท่านอยากได้เรามอบให้ นะฮะโดยปราศจากการขอรับปัจจัยใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ได้เรียนให้เพื่อนสนิทหลาย ๆ ท่านที่ประสานมาว่าจะมาขอรับใช่ไหมฮะแล้วเราก็ประสานให้ไปรับกับน้าสาวคนเล็กนะฮะหรือว่าน้าชายที่บ้านอากงที่ตลาดสมเด็จอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็เพื่อนๆน้าชายเพื่อนๆ อาโตกูนะครับ ทีมสวดมนต์อีอากูกันนะฮะท่านก็เห็นปออิ๋วเพ่งอังฮูนี่ฮะท่านก็มีประสานกับคุณน้าชายคนโตเช่นกันนะครับ แล้วก็เพื่อนคุณน้าคุณน้าชายคนเล็กก็ มีประสานกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยแวะมารับนะฮะ แล้วก็ฝากให้คุณอาอีนะฮะ อาอีจันทานะครับ อาอีตุ่ม อากูโอนะครับ อาซีอีนะครับ อายีอีนะครับ ช่วยแบ่งผ้ายันบางส่วนไปแจกเพื่อนบ้านแถวๆที่ท่านอยู่กันด้วยนะครับ ก็เราทำมาไม่เยอะนะครับ คราวนี้ก็เลยอาจจะแบ่งให้คนละผืนสองผืนหรือนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่ามีในจำนวนจำกัดจริงๆนะครับ สองร้อยสามสิบเก้า ผืนนี่เมื่อวานเราแจกไปแล้วก็ประมาณ ผมว่าน่าจะมากกว่า ยี่สิบสามสิบ ผืนขึ้นนะครับ อาจจะยัง ยังค่อยๆทยอยแจกนะครับ ก็มีท่านกัลยาณมิตรท่านหนึ่งนะครับ พอดีท่าน ท่านก็ไลน์มาถามผมเมื่อวันจันทร์ ท่านนึกว่าเราเริ่มแจกวันจันทร์ใช่ไหมครับ พอดีท่านมาทำธุระแถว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 ท่านบอกว่าแถวแถวศาลเจ้าหรือแถวแถวบริเวณอ่าตลาดสมเด็จหรืออะไรแถวเนี้ยนะครับ แล้วท่านก็ไลน์ทักเข้ามาที่กล่องข้อความ แต่ผมบอกพอดีแจกเป็นวันอังคารนะครับ ท่านก็บอกอ๋อไม่เป็นไรก็บอก ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไว้ค่อยประสานกันใหม่ก็ได้นะครับ หลังจากที่หลังจากวันที่สิบเจ็ดไปแล้วใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันวันคล้ายวัน อ่าเทวาสมภพของแปะวงไต่เซียหุกโจ้หรือว่าองค์อากงท่านเฮ่งเจียผู้ยิ่งใหญ่ทีแรกเราก็คุยขอบารมีอากงช่วยช่วยแนะนำทีแรกท่านท่านก็แนะนำว่าเออให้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 แจกในวันนี้ก็ได้ใช่ไหมครับวันที่วันคล้ายวันเกิดของแปะวงไต่เซียหุกโจ้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วท่านก็ท่านท่านท่านก็มาสื่ออีกครั้งหนึ่งว่าเออเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวมาที่ศาลเลยวันที่อ่าสิบเจ็ดนะฮะก็เป็นวันไหว้พระจันทร์แล้วก็เอาพยานทั้งหมดมาเลยนะฮะมาที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับให้องค์อากงนะครับจุดธูปเรียนเชิญองค์อากงนะครับ ช่วยลงมาเสริมบารมีให้ อีกครั้งหนึ่งนะครับและก่อนที่จะเดินทางมาก็ให้ผมซื้อ อ่าดอกไม้ซื้อส้มเช้งส้มส้มนะครับผมก็ซื้อเป็นส้มแปดลูกใช่ไหมครับแล้วก็อาอีก็อาอีจันทาก็ช่วยเอากล้วยมาหนึ่งหวีใช่ไหมครับแล้วก็ผมก็ซื้อซื้อเหล้าเหล้าอะนะฮะแต่อาจจะไม่ใช่ซื้อเป็นโกเกียบพวยนะฮะผมก็ซื้อเป็นเหล้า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 ธรรมดามาใช่ไหมครับแล้วก็เติมซื้อน้ำมันมาเติมน้ำมันตะเกียงด้วยใช่ไหมครับแล้วน้าชายคนโตตัวกูก็ช่วยสอนทำพิธีนะฮะเสร็จแล้วเราก็มากราบอาราธนาที่ด้านหน้าองค์อากง นะครับท่านเทพเจ้ากวนอูทั้งหมดกับผ้ายันทั้งทั้งหมดที่เราอัญเชิญไปด้วยใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็เรียนแจ้งถึงวัตถุประสงค์ที่เราได้จัดสร้างขอมอบบุญกุศลทั้งหมดนี้ให้กับอามาคุณแม่นุสราอัสดรธีรยุทธ์นะครับและขอแผ่ให้กับคุณพ่อธนาวุฒิอัสดรธีรยุทธ์แบบนะครับแล้วก็อากงอาม่าญาติพี่น้องที่ได้ล่วงลับไปแล้วด้วยนะครับนะฮะก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับผมก็ดีใจนะครับเสร็จแล้วเราก็เดินทางมาถ่ายรูปที่ด้านหน้าก็ตามที่ตะกี้ได้เล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบนะครับก็มีคณะท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์เดินทางมาคณะหนึ่งด้วยคณะใหญ่ๆเลยนะครับก็เลยได้มีโอกาสได้มอบในวันเมื่อวานนี้เลยนะครับแล้ววันนี้ก็ทยอยมอบกันแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็แบ่งๆให้คุณนานาคุณอากูช่วยๆกัน แจกแถวบ้านแจกเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอีกตำนานหนึ่งและเป็นประวัติศาสตร์หนึ่งนะครับล้อพิมพ์มาจาก ยุคต้นนะครับที่หายสาบสูญไปนานมากๆแล้วเนื่องจากบล็อกเสียไปแล้วนะครับบล็อกของผ้ายันต์ปออิ๋วเพ่งอังฮูแบบเล็กที่เป็นกระดาษที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูที่สมัยก่อนโด่งดังมากๆสำหรับเวลาเราติดขัดทำน้ำมนต์นะฮะหรือว่าลูกๆหลานๆป่วยไม่สบายยังไม่มีวิธีแก้ไขที่ดีแล้วไปหาหมอก็ยังไม่หายหรืออะไรต่างๆก็อาจจะใช้วิธีทาง วิทยาศาสตร์ด้วยวิธีทาง ทางนี้มาเสริมด้วยใช่ไหมครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจก็อย่างเช่นมาขอพรองค์อากงมาขอพรอาจารย์เกียงแปะที่ท่านมีองค์ประทับขององค์อากงนะครับมาช่วยอวดอาราธนาขอให้ให้อากงที่ภายในศาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแบเอียแปะกงแปะมาทีกงทีมาอันเนี้ยเนี้ยหุกโจ้ใช่ไหมครับชัยสิงเอี่ยวกงชัยสิงเอี่ยวมานะครับแล้วก็ จือปุยเหนียเนียนะครับพระแม่ กวนอิมนะครับอาไฮตังมานะครับอาบอโหนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะครับก็จุดแล้วก็เอาขอผ้ายันกลับไปสมัยก่อนเนี่ย เราเราจะมีอาตาประทับตั้งไว้อยู่ตรงโต๊ะแดงใช่ไหมครับที่ที่ถ้าเราเข้าไปที่ภายในศาลใช่ไหมครับที่เราไปกราบขอพรองค์อากงใช่ไหมครับแล้วที่ด้านเราเราหันหน้าเข้าไปที่ด้านหน้าองค์อากงด้านหลังเราแล้วกันนะฮะจะมีโต๊ะแดงใช่ไหมครับจะมีตั้งตาประทับนะฮะส่วนพระองค์ขององค์อากงนะฮะเราก็อาจจะให้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่อย่างบางท่านก็ให้คุณตาผมให้อากูศรีให้อา อ่าผู้ใหญ่ที่อยู่ที่ศาลนะครับหรือว่า อ่าอ่าอุ้ยเจกนะครับอาชังเจกหรือท่านผู้ใหญ่ที่อยู่ที่ศาลนะครับช่วยเอาประทับให้กับฮูนะฮะหรือว่าบางทีแต่ละปีเหมือนกับเราไปต่อพาสปอร์ตเราก็เอาฮูเอาพยันต่างๆที่เราได้รับไปคับอิงนะฮะหรือว่าศีรษะเราไปคับอิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะใช่ไหมครับแล้วเราก็เอามา เผาทำน้ำมนต์นะฮะเราก็ใส่ชามใบเล็กๆสักใบหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็เอาผ้ายันปออิ๋วเพ่งอังฮูนะครับเผานะฮะเติมน้ำสะอาดลงไปใช่ไหมครับดื่มสามคำแล้วที่เหลือก็พรมหน้าอ่าพรมตัวปะพรมขอให้เราเพ่งอังปลอดภัยสิ่งที่ไม่ดีปัดจากสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าเอาน้ำมนต์ในชามนี้มาผสมกับน้ำสะอาดก็ได้อาบ เพื่อสะเดาะเคราะห์อะไรเงี้ยนะที่เราก็เป็นความเชื่อกันในช่วงหลายๆสิบปีก่อนที่เราสืบทอดกันมาใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างผ้ายันที่เราแจกในปัจจุบันของภายในศาลเนี่ยเขาเรียกว่าแบบใหญ่ส่วนใหญ่เราก็อาจจะแปะที่หน้าบ้านใส่กรอบเหมือนกันนะฮะตั้งบนหิ้งบูชาได้เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ว่าปีหนึ่งเราอาจจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งปออิ๋วเพ่งอังฮูก็แบบอย่างเงี้ยนะฮะทำน้ำมนต์เป็นเป็นหลักเลยว่าจะพับใส่ซิปซองซิปก็ได้นะครับเมื่อวานก็มีท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์ที่ได้รับมอบผ้ายันไปท่านก็บอกว่าเราพับใส่รถได้ไหมใส่อะไรได้ไหมผมก็บอกได้หมดเลยครับปออิ๋วเพ่งอังก็ได้หรือว่าถ้าเราจะไว้ในรถเนี่ยก็เลยแนะนำไปอีกนิดนึงว่าใช้เป็นโคโต้ฮูก็ได้นะครับผ้ายันลุยไฟก็ได้นะครับที่เราได้มอบให้ด้วยนะฮะจะพับใส่รถก็ได้นะฮะศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันหมดนะฮะแล้วก็ชัยสิงเอี่ยวฮูที่เป็นสีส้มก็ให้ใส่กรอบตั้งบูชาถวาย อ่าน้ำชาได้นะครับ ก็ดีใจนะครับ เราก็ได้ทำสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ขอมอบอ่าอุทิศส่วนบุญกุศลทั้งหมดให้กับดวงวิญญาณคุณแม่นุสราอัสดรธีรยุทธ์นะครับ และขอแบ่งส่วนบุญส่วนกุศลมาส่วนให้กับคุณพ่อธนาวุฒิอัสดรธีรยุทธ์นะครับ และเครือญาติของผมที่ได้ล่วงลับไปแล้วด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์นะฮะ ท่านกัลยาณมิตรนะฮะ เครือญาติต่างๆมาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันด้วยนะครับ กราบสาธุสาธุสาธุกับมหาบุญในครั้งนี้นะครับ แล้วก็เป็นการสานต่อตำนานที่ยิ่งใหญ่ให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในแบบย้อนยุคนะครับ ตอนนี้อาจจะถือว่าหาไม่ยาก แต่ในอนาคตอาจจะหายากได้นะครับ เพราะว่าผมก็อาจจะมีโอกาสได้จัดสร้างไม่นานนะฮะ หรือว่าครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะ เพราะผมก็ไม่ได้ว่าอ่าร่างกายผมก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากใช่ไหมครับ แต่ผมก็ถือว่าได้ทำตามอ่าปณิธานของตัวเองแล้วตามความตั้งใจของเราแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็ได้ส่งต่อส่งมอบให้กับลูกหลานท่านอื่นๆแล้วครับ ผ้ายันที่เคยโด่งดังมากๆของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ หอนังบูเซียโกเบียในช่วงหลายสิบปีก่อนได้ครบสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ผมพอจะหาได้แล้วนะครับ ยังมีผ้ายันบางอย่างนะฮะที่ได้รับตกทอดมานะฮะที่เป็นผ้ายันกระดาษผ้ายันผ้าที่มีตาประทับนะฮะเราเห็นตาประทับเราจะรู้เลยว่าของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูของศาลในยุคของอาจับเก่งแปะ แล้วก็จะมีรอยคล้ายๆกับเป็นคล้ายๆกับกัวจิอะฮะที่เราสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราออกผ้ายันเนี่ยฮะเราจะต้องกรีดเลือดพ่นพ่นเลือดหรือว่าเอากรีดเลือดใช่ไหมฮะแล้วพ่นเลือดลงไปในตาประทับหรือว่าเอาผ้ายันมาขยี้นะฮะเขาเรียกว่ากัวจินะฮะแล้วก็พ่นเลือดลงไปแล้วมันจะยิ่งขลังมากๆยังเห็นรอย ผ้ายันที่บ้านนะฮะเป็นรอยเป็นรอยรอยรอยเลือดแห้งๆเลยนะครับเพราะว่าบางทีไอ้จับเก็บแปะต้องเหมือนกับกรีดกรีดลิ้นนะฮะแล้วพ่นเลือดลงไปในผ้ายันตาประทับโดยประทับปังปังปังพ่นเลือดลงไปแล้วมันจะยิ่งขลังขึ้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับถ้าเรื่องความแคล้วคลาดปลอดภัยผมว่าผ้ายันขององค์อากงนี่เป็นหนึ่งไม่เป็นรองใครเช่นกันนะครับจากประสบการณ์ที่ครอบครัวผมมานะครับผมพูดไปถ้าผมโกหกผมก็ไม่ได้อะไรนะครับเพราะผมก็แจกผ้ายันฟรีอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าท่านไปใช้แล้วประสบความสำเร็จผมก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับอย่างน้าชายคนคนเล็กผมก็ไปเจอประสบการณ์นะฮะตอนที่ไปไปตอนนั้นเรียนอยู่บำรุงวิชาก็ไปตกหน้าผามาก็รอดก็มีผ้ายันใช่ไหมครับผมก็มีผ้ายันเล็กๆที่อากง อ่าเซ็กไอเจกของผมช่วยทำให้นะครับผมก็ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมามากมายนะฮะที่บ้านผมคุณพ่อก็ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมามากมายคุณแม่ก็ผ่านเหตุการณ์รถคว่ำนะฮะยางระเบิดมาแล้วมากมายแล้วก็มีท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์อีกมากมายที่ได้รับประสบการณ์ของผ้ายันขององค์อากงใช่ไหมครับผมไม่กล้าโกหกจริงๆนะครับเพราะว่าการอยู่ดีๆจะเอาแกะมาให้ผมเลี้ยงและให้ผมกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะผมทำไม่ได้อยู่แล้วหรือว่าถ้าผมพูดพูดไปแล้วจมูกผมยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นผมก็ทำไม่ได้ใช่ไหมครับทุกอย่างมันต้องอยู่ที่บทพิสูจน์แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้รับนะฮะ เป็นประสบการณ์ชีวิตของท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์นะครับ ที่ท่านได้รับมอบผ้ายันต์ตกทอดมาจากบรรพบุรุษแล้วใช้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันเรื่องความปลอดภัยเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย เหมือนกับผ้ายันต์เราแปะลงสีใช่ไหมฮะฟ้าประทานพรเนี่ยสมัยก่อนตอนเด็กๆจนถึงตอนโตเลยนะฮะผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะฮะว่าท่านนี่เก่งเรื่องฟืนไฟ นะฮะผ้ายันต์ของท่านที่โดดเด่นเรื่องฟืนไฟมากนะฮะเอาหวยหลังเสียนแปะท่านเก่งนะฮะเรื่องฟืนเรื่องไฟเรื่องอะไรต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็ประสบการณ์ด้านอื่นๆก็ต้องแล้วแต่ลูกหลานลูกศิษย์ที่ได้รับเพิ่มขึ้นมาอาจจะได้รับที่แตกต่างกันของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูจากประสบการณ์ของครอบครัวผมคุณนานาก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งแคล้วคลาดและปลอดภัยใช่ไหมครับค้าขายก็ต้องทำงานหากินด้วยอย่างสมัยก่อนคุณตาผมเขาก็ตั้งใจทำมาหากินนะฮะคุณนานาก็ตื่นกันมาช่วยคุณแม่ก็ตื่นกันมาช่วยตั้งแต่เช้าแล้วคุณตาก็เข็นอ่ารถเข็นไปขายเป็ดพะโล้ใช่ไหมครับก็สร้างอาชีพมาตั้งแต่ วัยรุ่นจนโตขึ้นมาใช่ไหมครับแรกๆอาจจะลำบากหน่อยที่เดินทางมาจากเมืองจีนติ่งซัวใช่ไหมครับกว่าจะมาจับธุรกิจได้แล้วก็ใช้ธุรกิจในการทำมาหากินเลี้ยงลูกๆแล้วก็มาช่วยงานที่ทางศาลเจ้าพ่อกวนอูแล้วก็งานสมาคมสมเด็จร่วมมิตรใช่ไหมครับก็เป็นอะไรที่คุณตาท่านรักและท่านชำและท่านอุทิศตนเพื่องานนี้ผมก็ได้เห็น สิ่งที่คุณตาทำนะฮะคุณพ่อคุณแม่ทำคุณน้าทำผมก็อยากจะทำด้วยแล้วก็อีกแรงบันดาลใจหนึ่งที่ผมเน้นย้ำตลอดตลอดก็คืออาอาอาแปะสมเกียรติกับอาอึ้มเสียมลังใช่ไหมครับที่ท่านเป็นลูกบุญธรรมของท่านอาเซียนสง่าคุณกอบเกียรติจากครอบครัวของอัศวเกติโยธินเพื่อนสนิทผมก็คือคุณสัญชัยใช่ไหมครับแล้วท่านก็มีโอกาสได้จัดสร้างแชร์เหล่งฮูที่เป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยใช่ไหมครับและทุกวันนี้ท่านก็ยังยังได้รับเกียรติจากทางครอบครัวของทางอาเซียนสง่าให้จัดสร้างถวายอยู่ไม่ว่าจะเป็นกระดาษหรือผ้าที่เป็นแชร์เหล่งฮูใช่ไหมครับแล้วก็มีการสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่มากๆอีกหนึ่งตำนานที่ผมได้เล่าไปแล้วในเพจต่างๆก็คือ หินหยกแกะสลักท่านรูปท่านเทพเจ้าหรือตงปิงที่หายากมากๆเลยนะครับแล้วก็มี บุคคลระดับโลกเลยนะครับอย่างท่านเติ้งเสี่ยวผิงนะครับที่อาเซียนสง่าท่านมอบให้ด้วยนะครับแล้วก็ท่านเคยบอกอาแปะสมเกียรติด้วยนะครับว่าท่านเติ้งเสี่ยวผิงนี่อาราธนาขึ้นขึ้นคอ บูชาด้วยนะครับผมเห็นแล้วผมขนลุกมากๆเลยนะครับแล้วมันเป็นอะไรที่ผมเห็นอ่าสิ่งที่เราอาแปะลงอาอาแปะสมเกียรตินะอึ้มเสียมล้ำทำใช่ไหมครับครอบครัวของเพื่อนสนิทคุณสัญชัยทำผมก็อยากจะ เป็นตัวแทนและในช่วงที่ผมพอจะมีลมหายใจมีชีวิตผมก็เลยอยากจะสร้างตำนานเหมือนกับที่อาแปะสมเกียรติอาอึ้มเสียมล้างหรืออาอึ้มสุนีอัศวเกียรติโยธินและครอบครัวของเพื่อนสนิทคุณสัญชัยอัศวเกียรติโยธินในการจัดสร้าง วัตถุมงคลอย่างเช่นแชร์เหล่งฮู ฮู มังกรเขียวทั้งยุคต้นและยุคปัจจุบันที่มีการเสริมบารมีและผ่านการเสริมบารมีโดยอาเฮียมิงจากจีจิงเกาะใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันหมดเลยนะฮะแล้วก็ได้สร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะฮะฝากไว้บนแผ่นดินก็คือหินหยกแกะสลักท่านรูปท่านเทพเจ้าลือตงปิงนะครับที่หายากมากๆเลยนะครับก็อาจจะมีเป็นเนื้อเรซินเป็นเนื้ออะไรต่างๆใช่ไหมครับแต่ว่า ชุดที่อาแปะสมเกียรติกับอาอึ้มเสี่ยมลังหรืออาอึ้มสุนีอัศวเกียรติโยธินสร้างก็จะเป็นหินหยกแกะสลักนะฮะใช้ช่างจากพม่าเลยนะครับหินหยกจากพม่านะครับเป็น handmade นะฮะเรื่องนี้นะฮะลองเรียนถามมาอีแต๋วนะฮะคุณจิตนาคุณกอบเกียรติได้นะครับถ้าเป็นอ่าลูกสาวคนโตของท่านอาเซียนสง่าคุณกอบเกียรตินะครับท่านก็เคยเล่าให้ผมฟังด้วยที่ผมมีโอกาสได้คุยกับท่านตอนที่ผมไปที่วิหารเซียนท่านก็บอกว่าอาอึ้มเสี่ยมลังเคยบอกว่าแกะได้เสียหายไปเยอะมันแตกหักเสียหายเยอะเพราะว่ามันเป็นหยกใช่ไหมฮะแล้วก็หายากมากๆขนาดทางเครือญาติหรือครอบครัวยังแทบไม่มีเลยนะครับหรือว่าอาจจะไม่มีด้วยนะครับนะครับก็เป็นอะไรที่หายากมากๆเลยใช่ไหมครับแล้วผมก็เคยถามสัญชัยว่าพอจะ ถามมาแปะได้ไหมว่าจะสร้างเยอะไหมท่านก็บอกจำไม่ได้แล้วแต่ว่าได้ไม่เยอะจริงๆนะฮะและที่ผมยังหาไม่เจอนะฮะผมเพราะอึ้มเคยบอกผมว่ามีแบบอ่ารุ่นรุ่นที่ผมลงโชว์เนี่ยจะเป็นแบบใหญ่และยังมีแบบเล็กด้วยนะฮะเพราะสมัยก่อนหลายๆปีก่อนอาอึ้มเคยบอกว่ามีแบบใหญ่แบบเล็กด้วยนะฮะแต่แบบเล็กผมยังยังไม่มีโอกาสได้ได้เห็นนะครับแต่ว่าอึ้มเคยบอกให้ฟังใช่ไหมครับแต่ว่าจะจะเป็นทรงใหญ่กับทรงเล็กแต่ที่เราเอามาโชว์นี่ส่วนใหญ่จะเป็นของแบบ ทรงใหญ่นะครับถ้ามีโอกาสได้หาทรงเล็กมาแล้วเดี๋ยวค่อยเอามานำเสนอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เป็นลูกหลานท่านอาเซียนสง่ากุลกอบเกียรติได้รับชมเพิ่มในโอกาสต่อไปนะครับนะฮะวันนี้ก็ ขอจบการ พูดคุยทางซูมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว วันเสาร์หน้ากราบเรียนเชิญรับฟังรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาด้วยนะครับ จะพยายามพัฒนารายการให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ที่การแข่งขันกันสูงมากในเรื่องของโฆษณาด้วยใช่ไหมครับก็ต้องกราบขอบคุณท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์อยากจะได้ผ้ายันต์ปออิ๋วเผ่งอังนะครับหรือว่าอ่าเพ่งอังฮูนะครับคุ้มครองปลอดภัยฮูนะฮะก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาที่ทางเพจของเราได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะให้ประสานกับอ่าคุณน้าชายคุณเล็กให้นะครับหรือว่า add ไลน์คุณน้าชายก็ได้นะฮะเบอร์มือถือที่เป็นไลน์นะฮะแล้วก็ปักหมุดนะครับให้พี่ไรเดอร์แวะมารับขอรับก็ได้นะครับแล้วถ้ายังพอมีผ้ายันต์สีส้มอยู่ที่เป็นชัยสิงเอี่ยวฮูนะครับก็ยินดีมอบให้นะครับโคโต้ฮูก็ยินดีมอบให้นะครับแล้วแต่ว่าท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์ท่านแจ้งความประสงค์กับคุณน้าชายนะครับแล้วก็สัดส่วนของสีส้มก็ใกล้หมดแล้วเหลือไม่กี่แผ่นแล้วนะฮะเมื่อวานก็ได้แจกไปใน หลายๆแผ่นเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะเป็นสัดส่วนของคุณน้าชายทั้งสองท่านก็เป็นสีเหลืองนะครับก็ลองเรียนถามดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็มีไม่เยอะเหมือนกันนะครับเป็นรุ่นแรกนะฮะยิ่งน่าจะหายากกว่ารุ่นสีส้มนะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านเป็นที่สุดเลยนะครับกราบสวัสดีนะครับผม